สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูกับเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาดอยู่ที่ 14 แรง3 สูบนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ISEKI นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะตัวเครื่องนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความแรงของเครื่องตัวนี้กันเลยจ้า ค่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจร้านเนาะหรือว่าถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ